สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ครับมาในสภาพอย่างนี้ครับ จริงๆมันไม่ได้มาสภาพนี้หรอกจริงๆหรอกมันมาในสภาพใส่ถุงมา มันอยู่ในถุงหิ้วพลาสติกฝาไม่มีมานะฮะ อาการก็คือไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยวนี้ เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับไม่มีแสงไฟอะไรขึ้นมาเลยลูกค้าบอกว่ามันไฟไม่เข้า อยู่เฉยๆมันก็ไม่เข้าอะไรเงี้ยนะครับนี่ดูไฟ เอ ซี เข้ามาตั้ง เอ ซี สองร้อยห้าสิบ เนี่ย เอ ซี มาแล้วไม่เห็นมีไฟเลย นะครับไฟไม่ขึ้นหน้าจอไม่ติด มองด้วยสายตาไม่เห็นอะไรดำนะไม่มีไม่มีตัวดำตัวช็อต แต่ตัวดำเนี่ยเยอะเพราะสีมันดำอะแต่แรก นะครับ กรณีนี้ก็คือจะต้องแกะดูนะครับ ลูกค้าก็คงจะต้อง แกะดูแล้วล่ะนะครับถึงเราเป็นแบบนี้ ก็คงจะต้องดำเนินการให้ดูก่อนนะครับ ดูด้านล่างเนาะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับเป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หมุนน็อตออกมาแล้วมาดูกันนะเพื่อนนะ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ทุกวันนี้เหลือแค่นี้เครื่องเล็กนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆแต่ก่อนนี้ไม่ค่อยมีแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ เล่นแร่แปรธาตุกันเยอะนะทุกวันนี้ ขนาดเครื่องใหญ่ๆแต่ก่อนนี้ก็ อะไรหนักๆนะตอนนั้นก็ทนนะเพื่อนทนทาน แต่ทุกวันนี้มันเหลือเครื่องเล็กแบบนี้เอ่อมันก็จะเกิดความร้อนเมื่อเกิดความร้อนก็จะมีพัดลมให้ มันเหลือน็อตอยู่ตัวนึงอยู่นั่น อ่ะมาดูกันครับทีนี้ ด้านล่าง ด้านล่างเป็นแบบนี้นะเพื่อน ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับ แล้วทีนี้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ประเภทแบบนี้ไฟไม่เข้า เราจะต้องไปดูตรงไหนครับ ไฟ เอ ซี เข้ามาแล้วนะฮะ โอ้โห ลายตาเหมือนกันนะ ไฟ เอ ซี เข้ามาก็ไปดูมันมีฟิวเปล่านี่ฟิวเขา อ่านะครับ ในกรณีที่วัดไฟเนี่ย ไฟ เอ ซี เข้ามามาถึงไดโอดไหมนะครับ แล้วพอถึงไดโอดแล้วการแปลงไฟจาก เอ ซี สองร้อยยี่สิบ เป็นไฟ ดี ซี Rectify แล้วเนี่ยมีมีไฟที่ C นี่ไหมนะครับ เราต้องดูนะพูดถึงนะครับอ่ะทีนี้นะครับก็มาดูวิธีการเช็คคร่าวๆเป็นยังไงนั้นเพื่อนนะ ผมจะวัดไฟ เอ ซี แล้วก็ตามเข้ามาที่ไดโอดนะแล้วก็ตาม มาที่ C filter นะครับ เข้าสู่กระบวนการการวัดไฟเสียบปลั๊กนะครับ เอ ซี เข้ามานะครับเพื่อนๆบังเนาะบังมันมุมนี้มันบังไปถึง อืมอ่ะ เอ ซี เข้ามาตรงตรงเสียบไฟ มาแล้วปุ๊บนะครับก็จะผ่านฟิวผ่านผ่านฟิวมาเข้ามาที่ เอ ซี ของไดโอดไดโอดขา เอ ซี เนี่ย นะครับมาแล้วนะฮะ แล้วทีนี้มาดูไฟสามร้อยโวลต์นะครับ ไฟสามร้อยโวลต์ที่ C filter นะครับ มีแล้วนะฮะ นะครับ จะมาเส้นนี้นะครับ ไฟข้ามหม้อแปลงมา อะไรลูก นะครับไฟมานะฮะ สามร้อยนะครับ แล้วก็จะข้ามหม้อแปลงมาที่ ขาเดนของมอสเฟต ขดลวดขดลวดขดลวดข้ามหม้อแปลง โอ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่ไง นี่ไงไฟสามร้อยผมหายไปไหนเหลือแต่สัญญาณพันงองงแงกๆอยู่เนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ขอดูไฟตกค่อมในส่วนของขดลวดหน่อย โอ้ยขดลวดมันขาด ถอดปลั๊กนะครับ ดูไฟค้างที่ C ก่อนนะก่อนจะทำอะไรนะครับ ไฟจะลดลงแบบนี้นะครับ นะครับ ทีนี้ดูหน่อยนะครับขดลวดขาดจริงหรือเปล่านะครับขดลวดของตัวหม้อแปลงนะครับ ดูนะครับ มาถึงนี่โอห์มต่ำจะต้องร้องด้วย เห็นไหมหม้อแปลงมันขาด เห็นไหมครับ อะไรนะหม้อแปลงนะครับเดี๋ยวผมถอดหม้อแปลงออกมาดูนะเพื่อนขาดจริงหรือเปล่านะครับแต่ไม่เห็นแล้วนะอยู่นี้นะครับ นะครับเห็นไหม นะครับเดี๋ยวถอดหม้อแปลงตัวนี้นะครับดูตะกั่วออกมาแล้วเรามาดูกันนะครับขาดจุดไหนนั่นเพื่อน แล้วดูตะกั่วนะครับแต่แน่นอนอยู่แล้วครับมันดูดได้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะมันต้องเอาอะไรมาเขี่ยขาพวกนี้หน่อยนะครับถ้าจะงัดออกเลยก็กลัวมันจะหลุดขาดไปนะครับ อ่ะมาดูหม้อแปลงนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับหม้อแปลงถอดออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมวัดจุดนี้นะครับจุดนี้ของหม้อแปลงเนี่ยมันไม่ถึงนะครับไม่ถึงกันนะครับแล้วมาดูขดลวดนะครับเพื่อนดูนะ มาถึงนะครับถึงเส้นนี้เส้นนี้ไม่ได้ต่อสายไว้นะนี่ไงครับไม่ถึงนะครับไม่ถึง ไม่ถึง แล้วก็ไม่ถึงเฮ้ยมันขาดได้ไงอ่ะนะครับ เส้นใหญ่ขนาดนี้ขาดได้ยังไงเพื่อนดูดิ นะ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 ขาดได้ไงครับ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูเด้มันขาดได้ยังไงแล้วเส้นใหญ่ขนาดนี้แต่ขดนี้มันนี่มันถึงกันอยู่นะแล้วทำไมจากนี้มันมันไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ไม่มา มันหายไปไหน ลวดเส้นใหญ่มากนั้นเพื่อน โอ้โห ขดข้างในด้วยนะครับลึกอยู่นะครับเวลาแกะ เส้นนี้ก็ไม่ขาดนะครับชั้นนี้ก็ไม่ขาดเลยแต่จะมาดูนี่ครับดูชั้นนี้นะ ต้องเข้าไปอีกนะครับ เป็นอย่างนี้นะหม้อแปลงเนี่ยเห็นไหม โอ้โหลวดเส้นใหญ่โตขนาดนี้มันจะขาดได้ไงเนี่ย นี้นะครับชั้นนี้ก็ยังไม่เห็นนะเพื่อนเห็นไหมโอ้ยังไม่เห็นเลย นี่พันมาทีละสองเส้นเลยเนี่ย <laughs> ไม่ขาดโอ้โห จาก ตอนนี้จาก จากตัวนี้มานี่แล้วกลับลงไปใหม่แล้วก็พันออกมาจะกลับมาตรงนี้ทีนี้โอ้โหนี่ครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ในสุดแล้วครับ นี่เขาเรียกว่าชั้นในครับโมชั้นในสีเหลือง <laughs> นี่ไงเพื่อนๆเจอแล้วนี่ไง โอ้ นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ขาวๆเนี่ยครับ เป็นสนิม ออกไซด์ เออนี่นี่เออนี่ครับนี่เลยโอ้โหสุดยอดมาก อ่ะนะครับเจอแล้วนะครับจุดเสียทำการแก้ไขซ่อมแซมเดี๋ยวทีนี้ก็พันกลับคืนเข้าไปนะครับเพื่อนๆครับ นี่ นี่ สุดยอดมากนะครับเจอแล้วอยู่ในสุดเลย ก็เอาลวดใหม่พันเข้าไปนะครับเพื่อนๆครับ พันลวดใหม่เข้าไป ก็พันง่ายอยู่ตอนนี้มันรอบมันไม่เยอะเหมือนกับหม้อแปลงพวก อี ไอ พวกโดนัทพวกนั้นนะ ตอนนี้มันรอบน้อยหน่อย ก็เลยพันง่ายหน่อยนะเพื่อน สามสิบแปดรอบตัวนี้ พันลวดเข้านะครับเพื่อนตามเก่าตามเดิม เทปเหลืองๆนี่ก็เอาเก่านี่แหละมา ติดเข้าไปเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลวดขาดนะครับเป็นสนิม สนิมไป ยังก็ขึ้น เหมือนออกไซด์กัดขี้เกลือเป็นขี้เกลือนะครับขี้เกลือขึ้น ผมก็ดำเนินการนะครับ ตัวนี้ก็แกนนะ ใส่เข้าไปด้วยนะอย่าลืมใส่แกนนะครับไม่มีแกนก็ไม่ทำงานนะพูดถึงนะ ประกอบเข้าไปนั่นแหละนะครับ ตามเก่าตามเดิมเขานั่นแหละ เพื่อนๆจะติดกาวก็ติดติดได้นะครับ เรามั่นใจแล้วว่ามันจะทำงานได้เราก็ติดกาวเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจก็อาจจะต้อง เอาอะไรมาติดติดให้มัน พอให้มันพยุงไว้สักเล็กน้อยก็ได้แต่ผมก็รู้สึกว่าผมจะพันตามเก่าตามเดิมเขาแล้วล่ะนะครับ ทำไมทำงานก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆกำลังดูผมซ่อม เจ้าเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ย อ่ะนะครับ ตรวจเห็นว่าเป็นหม้อแปลงมีปัญหานะครับเพื่อนๆ คือ แล้วไฟก็ไม่ติดที่หน้าจอนะครับอาการนะครับ ผมได้ดำเนินการซ่อมในส่วนของหม้อแปลงนะครับคือการเปลี่ยนลวด มันก็ไม่ได้ยากอะไร ก็เนื่องจากว่าการพันจำนวนรอบมันน้อย แต่เขาก็อยู่ขดลึกสุด นะครับ พออยู่ขดลึกสุดนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ว่าผมไม่ต้องแกะเยอะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ขดนอกๆหน่อยก็คงจะง่าย แต่ตอนนี้อยู่ลึก ก็เลยแกะยากหน่อยนึงแต่การพันไม่ยากนะแต่ว่าตอนแกะมันยากหน่อยมันอยู่ลึกนะครับ อ่ะนะครับเป็นแบบนี้ ค่าความต้านทานนะครับที่เกิดขึ้นจากจุดนี้ถึงจุดนี้ต้องมีแล้วนะนะครับเห็นไหม แต่ก่อนนี้เราวัดไม่เจอนะนะครับเอาผมลองเสียบปลั๊กเลยนั้นเพื่อน จะเป็นยังไงนะครับ จะติดให้ผมไหมหน้าจอมันเนี่ย ผมจะลองเสียบปลั๊กเลยนะครับ เฉย โอ้มีไฟสีฟ้าขึ้นนะเพื่อนนะ สวิตช์ตัวนี้เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับอักษรตัวเลข เปลี่ยนแปลงเลยนะครับนะ ผมไม่ได้พะวงเรื่องหม้อแปลงสักเท่าไหร่เพราะว่าผมเห็นจุดที่เสียนะครับแล้วก็ผมก็พันตามจำนวนรอบเดิมรอบเก่าเข้าไปนะครับ ไฟออกสิบห้านะครับเดี๋ยวนี้ หน้าจอขึ้น สิบห้าจุดสอง นะครับ ถ้า สิบสองจุดหก ล่ะ โอ้อะว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ เครื่องมีไฟออกนะครับเพื่อนผมถอดปลั๊กแล้วนะครับ ก็เสียที่หม้อแปลงนะครับเพื่อนการซ่อมก็คือซ่อมหม้อแปลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนใดจะซื้อหม้อแปลงตัวนี้มาใส่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีขายไหมนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาพัดลมใส่ครับ ถ้าได้แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะติดกาวตัวนี้เสริมเข้าไปอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวใส่พัดลมลองดูนะครับพัดลมจะหมุนได้ไหมอย่างไรนะครับ ดูก่อนนะครับ โอ้พัดลมหมุนได้ด้วยนะครับอ่าน่าจะใช้งานได้นะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดกาวในส่วนของเจ้าตัวนี้ให้แน่นนะครับ กาวนี้ก็แน่นมากเลยนะครับเพื่อนๆแน่นมากเลยนะครับเอาติดกาวให้แน่นเทปจะได้ไม่ไหลอ่าว่ากันไปนะครับ อ่าอย่างนี้แหละนะครับแล้วผมก็จะประกอบเข้าไปก็น่าจะจบ แล้วก็รวมไปถึงการไล่จุดบัตรเกลีอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้นะครับผมได้ดูแลรายละเอียดอะไรต่างๆก็ถือว่ามากพอสมควรแล้วนะครับในส่วนนี้รายละเอียดอะไรต่างๆในส่วนการบัดกรีก็เรียบร้อยนะครับเพื่อน ถ้าหากเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับ MOSFET เอฟ คิว เอฟ หนึ่งศูนย์ เอ็น หกห้า เอส นะครับ ไอ ซี ยู หนึ่ง เนี่ย สร้าง พี ดับเบิลยู เอ็ม มาขับ MOSFET ในชุดของภาคจ่ายไฟทางด้านกาวร้อนนะครับ ยู หนึ่ง สามแปดสี่สอง บี สามแปดสี่สอง บี นะครับถ้าของเพื่อนมีปัญหาไม่เสียหายหรือว่าหลุดหายไปเลยก็เบอร์นี้ ในส่วนของไดโอดไดโอดใดๆก็ได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ใดๆก็ได้แหละ ในส่วนของ เฟด ส่วนของเฟดตัวนี้ MOSFET เอ็น ซี อี เจ็ดห้าแปดศูนย์ เอ็น ซี อี เจ็ดห้าแปดศูนย์ นะครับ ตัวต้นทาน อะไรอีกล่ะ ที่มันจะมีปัญหา ไม่น่าจะมีแล้วนะครับที่เสียบ่อยๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับชาร์จได้ทั้งแบบสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์อะไรก็ว่าไปนะครับ เออ <laughs> นะครับทำการซ่อมหม้อแปลงนะครับอย่างอื่นไม่ได้ทำเลยอย่างอื่นไม่ได้เสียหม้อแปลงมันเสียหาย ลวดมันขาดเอาลวด มาพันใหม่นะลวดลวดเก่าก็เอาออกเอาทิ้งไปนะครับลวดเก่า ก็ดำเนินการไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างตัวนี้ก็ อืมเพื่อนๆอาจจะ อาจจะไม่ค่อยได้ทำหรอกมั้งอาการแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นที่หม้อแปลงนะ ส่วนใหญ่ก็จะเสียที่พวกมอสเฟตอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ผมก็ทำไปแล้วก็บันทึกภาพเป็นวิดีโอให้เพื่อนได้ดูไป เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับจะได้มีตัวอย่างนะครับ บางสิ่งบางอย่างนี่ก็ ห<laughs> าดูตัวอย่างยากนะครับเอาจากไปนะครับเพื่อนๆผมก็จบงานนี้แล้วได้ดูงานใหม่ต่อนะครับสำหรับวันนี้คงต้องจากไปนะ วันนี้อยู่กับลูกสาวด้วยนะไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นวันเสาร์เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้คงต้องลาจากไปนะเพื่อน สวัสดีครับ